สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ หากคุณลูกค้าชำระค่าสินค้าเข้ามาก่อน 14 นาฬิกา และไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยส่งของในวันนั้นค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 7 รายการ สินค้าชิ้นแรกจี้อเมทรินประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 14.5 กรัม ประดับเพชร 5 ตัง 2 เม็ด 2 ตัง 5 เม็ด และ 1.5 ตัง 5 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.28 กะรัต จี้ขนาด 1.5 คูณ 4.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 8 มิล ราคา 32,000 บาท งานชิ้นนี้ได้พลอยเม็ดใหญ่ อเมทรินคืออเมทิสต์ผสมซิทรินค่ะ เช็คพลอยมาให้แล้ว หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาทค่ะ พลอยเม็ดใหญ่ถูกเจียระไนแบบเหลี่ยมสับปะรด วางประดับบนหน้าและนำเพชรมาเสริมเติมแต่งเพื่อให้ชิ้นงานดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่ประดับบนนิ้วหรือห้อยคอ ก็ดูเด่นดูหรูสะดุดตาค่ะ ต่างหูเพชรห่วง เรือนทอง 18K หนัก 6.73 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 30 เม็ด รวม 1.20 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.3 คูณ 2.2 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา 34,500 บาท งานชิ้นนี้เพชรสวยสะอาดทั้งหมดค่ะ งาน setting ดูเรียบๆ ต่างหูห่วงใส่แล้วดูสวยหรู ไม่ว่าจะมองด้านหน้าหรือด้านข้างก็จะเห็นชิ้นงานโดดเด่นชัดเจนค่ะ เพชรขาวเหลี่ยมสวยเล่นไฟดีค่ะ ต่างหูห่วงใส่แล้วดูสวยหรูทันสมัย สินค้าทุกชิ้นในร้านหากคุณลูกค้าซื้ออยากให้นำมาใช้บ่อยๆนะคะ เพราะการเก็บนานๆไม่ดีอาจเกิดสนิมทองได้ค่ะ จี้เปลือกมุกประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.35 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 8 เม็ด รวม 0.24 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2 คูณ 3.1 เซน ขั้วจี้กว้าง 4.5 มิล ราคา 16,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ดูเรียบๆ ความสวยงามอยู่ที่ ความมันวาวหรือ luster ของเปลือกมุก เพชรที่ประดับขาวสวยทุกเม็ด เสริมเติมแต่งเพื่อให้จี้ดูสวยมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นค่ะ งานเปลือกมุกสวยเรียบๆดูนุ่มนวลลุคผู้ดีค่ะ แหวนพลอยเจียระไนทรงหัวใจไขว้ เรือนทอง 90 หนัก 4.11 กรัม ประดับเพชร 17 เม็ด รวม 0.17 กะรัต พลอยประกอบด้วยไพลินแทนซาเนียดิบและบุษราคัมแทนซาเนีย หน้าแหวนสูง 1.2 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 17,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ดีไซน์ออกมาได้สวยน่ารักมาก โดยนำพลอยของแทนซาเนีย เนื้อใสสวยทั้ง 2 เม็ดมาเจียระไนทรงหัวใจประดับไขว้กัน ประดับตรงกลางด้วยเพชรที่ขาว ทำดีไซน์เป็นลายโค้ง เหมาะกับการใส่ประดับนิ้วเพื่อความสวยงาม ใส่เล่นๆในชีวิตประจำวันก็ดูสวยน่ารักดีค่ะ แหวนเขียวส่องแทนซาเนียดิบล้อมเพชร เรือนทอง 9K หนัก 7.35 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 20 เม็ด รวม 0.80 กะรัต เขียวส่องดิบทรงรูปไข่ 7 เม็ด หน้าแหวน 1.8 คูณ 2.3 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 37,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ได้เขียวส่อง 7 เม็ดประดับตรงกลาง และล้อมด้วยเพชรที่ทำกระเปาะเป็นทรงมาคี หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับแล้วเต็มหน้านิ้วค่ะ พลอยเป็นพลอยดิบเนื้อใสสวยเล่นไฟดี สีเขียวออกก้านมะลิค่ะ setting ดูสวยกำลังดี ดูไม่จำเจเหมือนงาน setting พลอยล้อมเพชรทั่วไปค่ะ ก้านแหวนมาแบบหนาๆ หากคุณลูกค้าต้องการลดไซส์แหวน ทางร้านบริการลดไซส์ให้ฟรีค่ะ แหวนนกฮูกพลอยประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 4.9 กรัม ประดับพลอยประกอบด้วยทับทิมสยามและบุษราคัมสยาม เพชรทรงมาคี 15 ตัง 1 เม็ด และเพชรบริวารทรงกลม 48 เม็ด 96 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.11 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 11,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยแปลกตาไม่ซ้ำใครค่ะ โดยทำหน้าแหวนเป็นรูปนกฮูก จมูกประดับด้วยเพชรมาคีเม็ดใหญ่สวยขาว และดวงตาประดับด้วยพลอย2ชนิด สีพลอยดูสวยตัดเข้ากันดีค่ะ หน้านกฮูกประดับด้วยเพชรแบบแน่นๆเต็มๆ ใส่แล้วดูเท่เหมือนงานสั่งทำค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนมรกตโคลัมเบียล้อมเพชร เรือนแพลทินัม 900 หนัก 11.65 กรัม ประดับเพชร 26 เม็ด รวม 0.69 กะรัต มรกตโคลัมเบีย 9 เม็ด 0.97 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1.7 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 40,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานต่างประเทศค่ะ ด้านในของก้านแหวนตอกกะรัตเพชรและกะรัตพลอยไว้ สีของมรกตโคลัมเบีย สีสวยโดดเด่นและเล่นไฟค่ะ เพชรที่ประดับก็ขาว คัดเกรดคุณภาพล้อไปกับความสวยงามของมรกตเลยค่ะ มรกตทุกเม็ดมาในสภาพดีไม่มีรอยบิ่นร้าวที่ผิวหน้าค่ะ ถูกใจชิ้นไหนทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ